ไฟหมดดันหลังไฟหมดบุกเข้าไปบุกเข้าไป
ไปสอง
เอาเด็กสอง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 เลยลุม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 เออลุมเด็กสองก่อน อันเลยอันเลยไม่เป็นไรอันเลย เข้าไปเอา
สาม
ตายปะ
เกี่ยวตัวตัวต่อตัวต่อเร็วเร็วเร็วหนึ่งดันต่อหนึ่งเร็วเร็วไปไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปหนึ่ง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  ไปตำรวจไปตำรวจต่อตำรวจต่อไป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  ต่อดัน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 ไปดันไปดันไปที่หนึ่งมีก่อน โอเคดันไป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 เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด ยิงหน่อยขึ้นหลังตำรวจยิงหน่อย ขึ้นหลังตำรวจยิงหน่อย รัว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  รัวรถหนึ่งรถหนึ่งเยอะเยอะหนึ่ง เราเรื่องเราเรื่องเข้าไปเข้าไป ดันให้หมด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 
เข้ามาได้
บุกเข้าไปบุกเข้าไปซ้ายขวาบุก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 
ไอ้ดิเหี้ย
โอ้ เอาให้หมดไอ้สัส เอาให้หมดไอ้สัส เอาให้หมดไอ้สัส
ไอ้
สัตว์หัวแดน
โอ้กูหลุด
อะไรวะมันไม่ล็อกจบเลย
ไม่ต้องดันไปเอามันก็ได้
ปาตูหนึ่งศพครับหนึ่ง
ไม่พี่หมายถึงเพื่อนมันไง
ไปตัว
อย่าให้มันเข้าเมืองเข้าใจไหม
ตายแล้ว
กำแพง
มาแล้วนะลงมาอย่าเพิ่งแยกกันขึ้นดิโอ้ขึ้นทีละคนดิเพื่อน
เบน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  ไอ้เบนมึงลงมาเติมกูเลย
หินกินน้อยขึ้น
เอ้าครับ
อะไรมันอยู่ไหนวะตำรวจนี่
โอ้
ใครไปไหนวะบอมมันล้อมแล้วว่ะบอม
ตอนนี้นะเอ็ก เอ็ก
พิซซ่ามันจะขึ้นแล้ว
ไม่น่าห้าวเลยว่ะ หมวกเป็นนั้นที่ตกมา
โอ้ย
ไอ้อูตายสาม
ผมยิงพี่ผมผมผม ผมยิงพี่ผมผมผม หลังหลัง
อะไรมันไปมาแล้วอะไรมันไปมาเลย
ไอ้ที่
เอามันเอามัน
กลับกลับกลับ
เขาขึ้น
เพื่อนเลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่เนาะผมสู้ต่อ
ไม่มีดีกับพี่บอสถือสไน
เราคงจะไปหาเขาเลยว่ายน้ำหาเขาเลยไหม
ว่าไงนะ
ว่ายน้ำไปหาเขาเลยไหมล่ะ
ไอ้น้ำไปมันก็ตายหมดอ่ะมันคิดว่าเรามีเยอะมันนับบ้างดิ
ว่ายน้ำไปสักร้อยแล้วล้มล้ม เชื่อมามาก็เหมือนจะหมดเลย
ไหนเราจะรถมีเหรอ
เฮ้ยเอ็มซีไนเกิด